สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมอีกแล้วนะนิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าตัวแสงนะครับตัวไหนบ้างนะครับที่มันน่าใช้แล้วก็ควรติดทีมเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบินเองตัวกันบินหรือตัวภาคพื้นปกตินะครับว่ามีตัวไหนบ้างที่เราควรจะตามหานะครับก่อนที่ว่าโคตรแสงโคตรมืดเนี่ยมันจะเข้ามานะครับซึ่งผมลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยแน่นอนมันก็น่าจะมาแล้วนะครับอาจจะเป็นตัวโคตรแสงก่อนนะครับที่จะมาทั้งแบบทั้งเซตเลยนะครับโคตรแสงเนี่ยก็คือจะมาเกือบทั้งหมดนะครับจะมีแค่บางตัวที่ไม่ได้มาเนาะสำหรับธาตุแสงนะครับผมอ่ะ ไม่พูดเยอะแล้วเดี๋ยวไปที่สมุดสะสมกันเลยนะครับเดี๋ยวดูกันว่าตัวไหนบ้างธาตุแสงที่มันยังใช้ได้อยู่แล้วก็ตัวไหนที่มันควรจะมีในทีมตัวเองเนาะผมใช้ฟิลเตอร์เลยแล้วก็ดูธาตุแสงนะครับธาตุแสงผมเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะนะครับแต่ก็มีอยู่เยอะพอสมควรแหละแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเราจะไม่นับรวมนะครับตัว NFT เพราะว่าตัว NFT เนี่ยมันเป็นตัวที่สะสมอย่างเดียวแล้วก็ไม่ค่อยเก่งนะครับในบรรดาตัว NFT ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีแค่ ตัว แชมเปญนะครับแชมเปญที่เป็น Baby Soda ใช่ไหมชื่อมันนะครับที่เป็นตัวเก่งเท่านั้นนะครับส่วนตัว NFT อื่นๆเนี่ยมันคือเป็นแบบสะสมเท่านั้นนะครับใช้อะไรไม่ได้เลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะไล่จากตัวที่มันดูเก่าที่สุดก่อนเลยนะครับผมอะโคนี่อาม่าครับ โคนี่อามาเทสึเนี่ยนะครับถ้าเป็นลีกทั่วๆไปเนี่ยก็คือไม่ได้นะครับลีกที่ผมอยู่ที่เป็นลีก Master เนี่ยนะครับตั้งแต่ Master ขึ้นไปแล้วก็ลีกตั้งแต่เพชร2ขึ้นไปเนี่ยนะครับโคนี่อาม่าเนี่ยจะไม่ค่อยไหวแล้วเพราะว่า status น้องเก่ามากนะครับแต่ถ้าใครอยากจะใช้นะครับเพื่อที่จะเป็นตัว buff ให้นะครับตัวนี้มี buff ที่โคตรจะดีเลยนะครับฟื้นฟู 80% พลังชีวิต 450% แล้วก็หลบทักษะ 60% นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าอยากจะเอามาเล่น combo แล้วก็มาเน้นให้มัน buff เนี่ยนะครับในตั้งแต่ลีกเพชร3ลงไปเนี่ยคือใช้ได้หมดเลยเนาะนะครับอดีตเคยเป็นตัวที่เก่งมากๆตัวที่ล้มยากมากๆแต่ว่าทุกวันนี้มันมี9ดาวแล้วตัวนี้ก็เลยจะไม่เก่งนั่นเองนะครับผม หมอดูนะครับไม่ต้องคิดมากเป็นตัวเก่าแล้วใช้อะไรไม่ได้นะครับส่วนลิงคัตนะครับถึงจะเป็นลูกรักผมก็ตามครับแต่ก็มันก็ใช้อะไรไม่ได้อยู่ดีเนาะแร่ก็เยอะด้วยนะครับเดินช้าอีกนะครับบอสปราบผีครับไม่ต้องเปิดไม่ต้องตามหาไม่ต้องปั้นครับมีก็ย่อยทิ้งไปตามสบายเลยนะครับไอตัวเบลล่ารถด่วนครับเป็นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับสำหรับการตีป้อมนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะ buff ดีครับก็คือเพิ่มพลังโจมตี 150% ขึ้นไปนะครับมันจะทำให้ตัวบินเนี่ยนะครับตีป้อมได้แรงมากนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นร่าง Hyper Max นะครับถ้าในร่าง Hyper Max เนี่ยแล้วมี buff นี้ขึ้นหัวเนี่ยผมบอกเลยตีป้อม3ที4ทีคือป้อมหายได้เลยนะครับเป็นตัวที่ตีป้อมแรงมากนะครับถึง status มันจะดูแบบเฮ้ยเป็นตัวสายพลังโจมตีกายไม่ได้เยอะมากแต่ว่าป้อมคุณจะหายแบบรวดเร็วมากนะครับเป็นเหมือนเป็นตัวพิเศษนะครับที่เหมือนจะมีแบบค่าแฝงเล็กๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งมากเนาะด้วยความเดินช้าด้วย สลิดอนุบาลนะครับถ้าใครได้มาแล้วทีมตัวเองไม่มี reset skill เลยนะครับผมไม่มีเอลซ่าไม่มีบากิไม่มีไมกี้นะครับไม่มีฟิชเชอร์อะไรพวกนี้นะครับถ้าเราไม่มี reset skill ตัวอื่นเนี่ยถ้าเปิดได้ตัวนี้นะครับเลเวล140เนี่ยใช้ได้นะครับมี buff reset อยู่เนาะแต่ว่า reset จะไม่ค่อยออกแต่อย่างน้อยก็มีติดทีมไว้ก็ดีนะครับตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ลีกเพชร3ลงไปคือใช้ได้หมดเลยนะครับไม่แนะนำให้ปั้น max เลยไม่ว่าจะเป็นลีกใดก็ตามเนาะนะครับเราเน้นเลเวล140แล้วก็ปั้นมา buff อย่างเดียวนะครับไม่ควรปั้นต่อเนาะ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ตีป้อมไม่แรงเดินช้าแล้วก็ใช้อะไรไม่ค่อยได้ <laughs> จริงๆนะครับไอตัวโคนี่พิงเนี่ยออกแบบมาสวยงามครับแต่ว่ามันไม่เก่งนะครับมันไม่เก่งเลยเนาะ ตัว Necromancer นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ลูกรักหลายๆคนด้วยนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยโดนลดทอนไปเยอะแล้วด้วยความที่เพื่อนๆเขาเนี่ยโดนอัพ9ดาวมาบ้างแหละนะครับมีร่าง9ดาวเพิ่มเติมตัวใหม่มีร่าง9ดาวมากขึ้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเก่าที่ไม่มีร่าง9ดาวก็เลยถูกเอาออกจากทีมไปเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าก็ยังเห็นใช้กันอยู่เยอะแยะนะครับสำหรับคนที่ไม่มี buff อมตะนะครับตัวนี้เนี่ยมียกเลิกอมตะนะครับ5วิสร้างความเสียหายแล้วก็ลดอัตราการหลบทักษะเป็น skill ที่ดีมากนะครับแล้วก็อันที่2ครับอมตะ5วิตัวนี้ยืนไกลด้วยนะครับอมตะ5วิครับฟื้นฟู 80% ต่อวิแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องนะครับจะเป็นตัว buff ที่ดีมากครับตอนนี้ Necromancer ตัวนี้นะครับจะบางมากนะครับจะหลบ skill ไม่ค่อยได้แต่ว่า buff เขาเนี่ยจะดีอยู่นะครับก็คือเป็น buff อมตะเนาะเป็น buff ที่ยังดีอยู่แล้วก็ความแม่นยำของ skill ของ Necromancer เนี่ยหายไปหมดเกือบจะหมดแล้วนะครับ Necromancer เนี่ย skill ไม่แม่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับก็เลยจะเป็นตัวที่เน้นเอาออกมา buff อย่างเดียวนะครับถ้าเปิดได้เอามาปั้นเอามาเล่นใช้ได้นะครับแต่ก็ถ้าถามว่าปั้นเป็นตัวแรกของทีมไหมก็ไม่ควรนะครับ ฮักกี้ครับนักฮอกกี้ไม่ใช่ฮักกี้ฮอกกี้ครับเป็นตัวการบินตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมบอกเลยใครที่ไม่มีตัวการบินดีๆนะครับฮอกกี้เนี่ยในเลเวล140เนี่ยใช้ได้ครับกันธาตุมืดได้แบบ 100% เลยตัวบินธาตุมืดเนาะและถ้าเป็นในร่าง Hyper Max นะครับหรือร่าง9ดาวหรือ9ดาว Max ตัวนี้เนี่ยจะกันบินได้ทุกตัวนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่โจมตีตัวบินได้แรงมากครับคือตีปกติไม่กี่ทีคือตัวบินตายได้เลยนะครับฮอกกี้เนี่ยจะมีบางครั้งบางลีกบาง week ที่จะเอามาใช้กันแบบแพร่หลายนะครับ บาง season นะครับตำนานจะเอาตัวนี้กลับมาเล่นนะครับแต่ว่านานๆทีจะเอากลับมาเนาะมาเห็นทีหนึ่งนะครับ skill damage นะครับใส่ตีใส่ข้างบนนะครับเป็นตีใส่ตัวบินนะครับแล้วก็ buff ความเร็วในการโจมตีติดคิแล้วก็ความเสียหายคินะครับมันดีตรงนี้แหละพอมัน buff ปั๊บนะครับแล้วมันตีติดคิขึ้นไปข้างบนเนี่ยตายหมดครับไม่ว่าจะเป็นธาตุแสงธาตุมืดตัวบินธาตุปกติ ถึงบางตัวเนี่ยจะมีเฮือกสุดท้ายก็ตามนะครับแต่ตัวเนี้ยตีป้อมได้แรงมากนะครับไม่ใช่ป้อมตีตัวบินได้แรงมากนะครับแต่ที2ทีหายได้เลยเนาะ ต่อไปครับแหมระดับตำนานใช้กันเยอะแยะครับสำหรับบาวนักมายากลครับตัวนี้เนี่ยแร่เยอะข้อเสียคือแร่เยอะมากกับหลบ skill ไม่ได้นะครับน้องจะรับ skill ทุกอย่างเลยสตง stun ชะงักกระเด็นถอยหลังอะไรพวกนี้น้องจะรับทุก skill นะครับแล้วก็รับทุก damage แต่ก็ได้ข้อดีก็คือตัวนี้เนี่ยจะถึกมากตายยากมากๆแล้วก็ skill แม่นมากๆด้วยนะครับ skill แม่นเนี่ยก็คือกระเด็นถอยหลัง damage เนาะ ส่วนอีกอันนึงก็คือเป็น buff พลังชีวิต 500% นะครับต้านแล้วก็หิวเลือดนั่นเองนะครับ buff ของมายากลเนี่ยช่วยให้ทีมเราเนี่ยตายยากขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยถ้าใครมีมายากลอยู่เนี่ยลองเอามายากลออกไปแล้วก็ลองเล่นสักตาหนึ่งแล้วค่อยเอากลับมาเล่นนะครับคุณจะรู้สึกได้เลยว่าทีมคุณเนี่ยจะตายยากมากๆถ้ามีบาวมายากลอยู่นั่นเองนะครับผมแนะนำให้ปั้นได้เนาะ นอนสเปรย์นะครับในลีกเพชร1นะครับลงไปหรือว่าปลาย Master เนี่ยยังเห็นตัวนี้อยู่นะครับก็คือเป็นเอสเวิร์ดนอนสเปรย์นะเป็นหนอนแสงนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับจะโดดเด่นในเรื่องของการใบ้ครับณปัจจุบันเนี่ยตีไม่แรงแล้วนะครับถึงจะมีการเจาะสายพลังก็ตามนะครับแต่เต็มที่เลยคือ เจาะสายพลังเต็มที่นะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันตีใครไม่ตายเลยนะครับแต่เราหวังผลกับ skill ใบ้ได้ครับทะลุอมตะใบ้แล้วก็ลดระยะโจมตีนะครับอันนี้ก็เป็น skill buff ปกติของเขานะครับถ้าได้มานะครับใครไม่มีตัวยิงไกลๆเล่นนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เนาะเป็นตัวที่ damage ไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่า skill ใบ้ของเขาเนี่ยยังใช้ได้ผลอยู่นะครับผม ต่อไปตัวนี้ครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับตอนนี้ตัวเปลี่ยนร่างเนี่ยกำลังมาแรงครับตัวนี้เนี่ยก็ติดดีเท่าๆกับเจม่วงเลยนะครับแต่ว่าเจม่วงเนี่ยค่อนข้างจะติดดีเป็นพิเศษแล้วก็ติดลึกติดข้ามไปถึงหน้าป้อมได้ตัวนี้จะสู้เจม่วงไม่ค่อยได้เนาะแต่ก็ไม่มีเจม่วงก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนาะถึงแม้ว่าจะมีการ summon stun ยกเลิกอมตะก็ตามแต่ว่ามันเป็นตัวที่ปั้นยากมากๆแล้วก็ประโยชน์มันเนี่ยใช้สอยได้น้อยมากจริงๆนะครับตัวนี้ไม่แนะนำให้ปั้นเนาะ บาวร็อกครับไม่ต้องพูดถึงครับตัวที่ damage หนักขนาดนี้และแถมแบบโกงแบบ skill ข้ามหลังข้าม2ข้าม3ถึงหน้าป้อมได้ครับยิ่ง PVP หมุนเวียนแบบระยะสั้นๆแบบเนี้ยตัวนี้ก็จะทำให้เราเจาะศัตรูได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นตัวเคลียร์พื้นที่ได้ง่ายนั่นเองนะครับมันจะมียกเลิกอมตะนะครับยกเลิก buff แล้วก็หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบคือล้างการยกเลิกการล้าง buff เสียของฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ damage เนาะส่วน skill buff เนี่ยก็หลบกับใช้ skill นะครับไม่ได้อะไรมากนะครับ9ดาว max ได้ก็คือไปเลยเนาะอโดบิทก็เป็นอีกหนึ่งตำนานเหมือนกันที่เขาใช้อยู่เนาะเป็นอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในตำนานนะครับ เป็นตัวธาตุแสงที่ไม่ค่อยถึกนะครับอโดบิทจะไม่ค่อยถึกนะครับแต่ว่า ตัว summon ของเขาเนี่ยมันจะป่วนมากนะครับในร่าง9ดาวเนี่ยแน่นอนครับ skill เขาเขียนชัดเจนครับ อัตราการติด skill ครับ 100% ครับก็คือ summon นะครับออกมาแน่นอนนะครับ2ตัวทุกครั้งเลยนะครับที่มันง้าง skill นี่ออกมาแล้วก็ skill นี่มันง้างเร็วด้วยมันยกคาถาขึ้นแล้วก็วางแล้วคือติดเลยนะครับเป็นยกเลิกทักษะอมตะ5วิแล้วก็สร้างโลงศพนะครับ2โลงในร่าง hyper max 9ดาวหรือ9ดาว max เนี่ยโลงศพจะถึกมากนะครับแล้วก็โลงศพมันเดินได้มันตีได้เนาะมันก็จะ ไปขัดระยะ skill ของฝั่งตรงข้ามได้ดีมากนะครับอโนบิสเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยถึกเท่าไหร่แล้วนั่นเองนะครับแต่ก็ยังปั้นได้อยู่เนาะ ไอตัวนี้นะครับถ้าใครไม่มีบาวร็อกก็ปั้นได้ครับปั้นเอามาเล่นได้ตามสบายเลยนะครับแต่ว่าอย่าหวังผลกับมันเยอะเพราะว่ามันเป็นเศษ1/10ของบาวร็อกนะครับอันนี้คือเทียบง่ายๆเลยเนาะเป็นตัวที่ skill คล้ายบาวร็อกมากแต่ว่าเป็นเศษ1/10ของบาวร็อกนะครับคือแบบ บาวร็อกเต็ม10แต่ตัวนี้ให้แค่1นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัวที่มาเมื่อต้นปีที่แล้วนั่นเองนะครับก็คือลดน้ำหนักมูนลดน้ำหนักนะครับตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ากันบินได้ทุกตัวเหมือนกันจะคล้ายๆกับไอตัวมูนฮอกกี้ครับก็คือจะเป็นตัวที่กันบินได้ทุกตัวเลยแต่ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือเขามีการผลักคล้ายๆหมากรุก เป็นการผลักทะลุอมตะนะครับก็จะเป็นตัวการบินที่บนตำนานนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายนั่นเองนะครับเพราะว่ามันคล้ายๆไอตัว หมากรุกแหละครับแล้วก็เป็นธาตุแสงมืดด้วยเป็นธาตุแสงเป็นธาตุพิเศษแล้วก็เป็นตัว9ดาวด้วย status 9ดาว max เนี่ยจะโหดมากๆนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันเป็นตัว NFT นะครับไกรทองนะครับ <coughs> ปัจจุบันเนี่ยไกรทองจะไม่ค่อยเก่งนะครับเพราะว่าหลังจากอัพ patch ตอน nerf แฝงคลิเนี่ยนะครับเหมือนว่าตัวบาวไกรทองเนี่ยมันจะโดนเข้าไปด้วยก็คือความแม่นยำ skill ของบาวไกรทองเนี่ยนะครับไอ้บาวตัวเนี้ย มันจะลดลงไปเยอะพอสมควรเลยนะครับจากปกติแล้วเนี่ยก่อนอัปเดตเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะ skill แม่นมากนะครับก็คือกระเดือแบบโยนเทียนมากระเด็นถอยหลังกระเด็นถอยหลังเรื่อยๆแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่มีโดนแน่นอนจะ skill เนี่ยจะไม่ค่อยโดนแล้วก็ถ้าอยากใส่สุดจริงๆต้องใส่ดาบราชาจระเข้ด้วยนะครับมันถึงจะเก่งมากๆนะครับตอนนี้ไกรทองใส่เกียร์ทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่เก่งมากนะครับแต่ถ้าใส่กับดาบจระเข้เนี่ยตัวเนี้ยจะเก่งขึ้นแบบมโหฬารเช่นกันนะครับผมก็ยังเป็นตัวที่ดีอยู่ยืนอยู่หน้าป้อมเราได้แล้วก็ skill เนี่ยมี buff วิ่งเร็วด้วยนะครับก็ช่วยทีมได้เยอะเนาะตัวนี้นะครับช้างยังปั้น hyper max ได้9ดาว9ดาว max ยังได้อยู่นะครับตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างหวือหวาเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่สำหรับตัวอัศวินนะครับไอ้บาวอัศวินนี่นะครับมี barrier สมบูรณ์แบบนะครับเป็นตัวแรกของเกมนะครับแล้วก็เป็นธาตุแสงด้วยนะครับไอ้ในทางฝั่งของ skill เคลื่อนย้าย ranger จากข้างหน้าไปอยู่ข้างหลังเนี่ยก็คือการผลักไปนั่นเองนะครับการ move ไปเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะ skill ค่อนข้างแม่นถ้ามีโดนแน่นอนนะครับถ้าบาวอัศวินเนี่ยถ้าเราใช้เป็นตัว ร่าง max ร่าง9ดาวหรือ9ดาว max ก็ตามแต่ไม่มีโดนแน่นอนเนี่ยจะผลักไม่ค่อยโดนนะครับแต่ถ้ามีโดนแน่นอนครับมีธนูคริสต์มาสมีพวกค้อนพวกขวานเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลย ตัวนี้เนี่ยจะผลักแบบแม่นมากๆแล้วผลัก stun ไปไกลมากด้วยตัวนี้นะครับแล้วก็มันมี barrier สมบูรณ์แบบนะมันก็จะแบบ วิ่งไปแบบไม่สนอะไรเลยนะครับป้องกันได้ทุกอย่างเนาะยกเว้นพวกขีปนาวุธแล้วก็การโจมตีธรรมดานะครับส่วน buff เนี่ยก็จะเป็นพลังชีวิตต้านแล้วก็ buff ความเร็วการเคลื่อนที่ด้วยนะออกจากป้อมแล้วก็ buff วิ่งเร็วเลยนะครับ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้นะครับพูดคริสต์มาสซันต้านะครับตัวนี้จะไม่มาในตู้กาชานะครับถ้านับกันนั่งกันแบบง่ายๆก็คือตัวของอีเวนท์ที่แล้วเนี่ยก็คืออีเวนต์คริสต์มาสที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่กลับมาอีกนะครับในตู้ โคตรแสงโคตรมืดในต้นปีนะครับถ้าใครอยากตามหาตัวนี้ก็เสียใจด้วยนะครับเพราะว่ามันจะไม่มานั่นเองนะครับมันเพิ่งมาตอนธันวาเองอะนะครับอันนี้มกรามันก็จะมาต่อมันก็แบบ ขายเร็วเกินไปไหมเขาก็เลยไม่ให้เอามาเนาะนะครับซึ่งทุกๆปีเนี่ยเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็คือจะไม่เอาตัวที่มาในเดือนธันวาเนี่ยเอามาขายอีกทีนึงในเดือนมกราเนาะอันนี้คือเป็นแบบเขาทำแบบนี้มาตลอดนะครับแต่ก็มีโอกาสนะครับที่ปีนี้เนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้เอาตัวนี้กลับมาให้เราเปิดก็ได้นั่นเองนะครับหลักๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าตัวไหนต้องเปิดหาบ้างครับผมแนะนำเลย อันโดบิทนะครับควรเปิดหาอย่างยิ่งนะครับมายากลควรเปิดหาอย่างยิ่งครับบาร็อกควรเปิดหาอย่างยิ่งครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ว อ่ะนี่นะครับมูลออกกำลังกายนะครับจะเป็นตัวที่น่าเปิดหาที่สุดนะครับก็คือนี่เนี่ยตามที่ผมบอกเลยว่าตัวเหล่านี้ถ้าเราเปิดหาได้มาเนี่ยทีมเรามันถึงจะเก่งขึ้นจริงๆแล้วก็มันจะพัฒนาให้เราเนี่ยไปลีกอื่นๆได้นะครับจะสามารถข้ามลีกไปได้นะครับถ้าเรามีตัวละครเหล่านี้นั่นเองนะครับผมอ่ะส่วนใน ธาตุมืดเนี่ยนะครับในส่วนของธาตุมืดเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นคลิปถัดไปนะกันเพราะว่าตัวธาตุแสงเนี่ยมันจะมาก่อนเนาะซึ่งผมลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ย ตู้เพิ่มโอกาสนะครับธาตุแสงแบบ pick up รวมทั้งหมดเนี่ยนะครับแบบโคตรแสงเนี่ยก็น่าจะมาเป็นที่เราแล้วนะครับเผื่อใครแบบเฮ้ยพี่ผมได้มายากลมาไม่รู้เป็นเก่งไม่เก่งนะครับก็มาดูคลิปผมว่าอธิบายไว้แล้วว่าตัวไหนเก่งบ้างแล้วก็ตัวไหนควรเปิดหาตัวไหนควรปั้นไม่ควรปั้นนั่นเองนะครับคลิปหน้าก็จะเป็นธาตุมืดนะครับคลิปนี้เป็นธาตุแสงก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปครับบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ